ก็ สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้พี่ก็มาเล่าเกี่ยวกับ ทำไม เราตักบาตรเนี่ย ต้องชำระสันดานอนุสัย ให้หมดเสียก่อน เพราะบางทีพี่น้อง การทำบุญเพราะอยากได้บุญ ก็เลย ทำให้ ได้บุญน้อย แต่ถ้าหากว่า เราเอาของที่จะ ถวายเนี่ย ใจไม่คิดอะไร เราก็เรียกว่า ไม่สนด้วยว่า แล้วเราจะได้อะไรหรือไม่ สนอยู่แต่ว่า ผู้รับเนี่ยได้ประโยชน์ตามที่เรา ตั้งใจไว้หรือไม่ ซึ่งบางทีนี่พี่น้อง การเรียกว่า ไม่ต้องมา เรียกว่าทำบุญเนี่ย เพราะว่าการทำบุญจริงๆแล้ว ทำด้วยจิตนะพี่น้อง เพราะว่า เวลาที่เราแผ่เมตตา หรือว่าอะไรก็ตาม ก็ใช้จิตทำ ส่วนร่างกายเราเนี่ยพี่น้อง ก็ เป็นแค่ บ่าว จิตเป็นกายจิตเป็นนาย กายเป็นบ่าวพี่น้อง แต่ว่าทุกอย่างเนี่ย มันมีเรียกว่าความสมดุลอยู่ ถ้าหากว่า เราคิดไม่ดีทำไม่ดีอยู่ตลอดเวลาเนี่ย โอกาส ที่ จิต จะแยกจากร่างกายเราไป หรือว่าตายก็มี ก็เรียกว่า คราวนี้ เมื่อเรา ตั้งใจทำบุญเพื่อให้ได้บุญเนี่ย มันก็เรียกว่า มันก็เรียกว่าจะเป็นการ สะสม ความไม่สบายใจเช่นว่า เราคิดว่าเราทำบุญขนาดนี้แล้วตั้งเยอะตั้งแยะ ทำไมบุญยังไม่ส่ง ประมาณนี้ คิดแบบนี้ มันก็เลยเป็นทุกข์เข้ามาอีกพี่น้อง ก็เหมือนกัน เวลาที่พี่ อย่างเช่น ตอนที่พี่ถูก รถเหยียบ แล้วก็คิดว่า ไม่เอานะดัง ปรากฏว่า ไอ้ คนขับรถคนนั้นก็ หยิบตังฝากคนอื่นมาให้อีกทีหนึ่ง ก็ประมาณนี้ เพราะว่า พี่เองก็เรียกว่า เจ็บ เดี๋ยวก็หาย แต่ว่า มันก็จริงอยู่ แต่ว่าใช้เวลาเดือนหนึ่งเต็มๆเลยพี่น้อง 31 วันเต็มที่ แล้วก็ฉลอง วันเกิดพี่ด้วยเหมือนกันช่วงนั้น ก็ เรียกว่า Happy Birthday แบบเจ็บๆเลยพี่น้อง เพราะว่าเหมือนกับกระดูกมันจะร้าว เอาออกนอกเรื่องอีกแล้วพี่น้อง <laughs> พอเล่าไปเล่ามา การ ทำบุญเนี่ย ที่สำคัญก็คือต้องชำระจิตให้สะอาดบริสุทธิ์ และ ก็จะได้ เรียกว่าทำเท่าแต่ว่าสักจะทำเท่านั้น คือไม่คิดว่า จะขอให้บุญนี้ ได้แก่เราหรือแก่ใคร ทำไปแล้วก็ แล้วกันจบ ไม่ทำก็คือ ไม่ทำ ก็เหมือนกัน พี่เดินผ่านไปผ่านมาปุ๊บ บางคน เขามาขอเงิน10 บาทบ้างอะไรบ้าง พอพี่ดูแล้วปุ๊บ ต้องคืออันนี้ตัวปลอมแน่เลย เพราะว่า มันจะรู้ใน เรียกว่าในเซนส์ในสมาธิว่าคนนี้ เราไม่ควรจะบริจาค หรือว่าควรจะบริจาคเพราะว่า สมาธิเนี่ย เขาจิตเนี่ยพี่น้อง จะรู้ดีกว่ากายว่า เราเนี่ย ควรบริจาค ของสิ่งนี้ให้คนนี้หรือไม่ รวมทั้งเงินด้วยพี่น้อง อันนี้ก็จะได้เปรียบมาอีกพี่น้อง คือพอเราทำสมาธิปุ๊บล้างสันดานให้จิตบริสุทธิ์ดีแล้ว เราก็เอาจิตที่บริสุทธิ์นี่แหละไปทำบุญทำทาน ก็ประมาณนี้ ก็จะได้เรียกว่า ได้ประโยชน์เต็มๆแต่ถ้าหากว่า เราเนี่ย ไม่ล้างอนุสัยเนี่ยพี่น้อง สันดาน เราก็ จิตใจควรขุ่นมัวเช่นทำบุญแล้วเมื่อไหร่ผลบุญจะส่ง อย่างพี่ ก็เรียกว่าเห็นเยอะแล้วในตัวพี่ บางที มันก็เหมือนกับไม่ส่งนี่แหละเช่น แผลเป็นบนตัวพี่ค่อยๆหายไปทีละแผลเงี้ย อันนี้ผลบุญ แน่นอน วันนี้พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ สวัสดีครับ